รักครับผม
ไหนนะ
รักพี่แอนนาที่สุดแล้ว
แคปไปให้แพทดูด้วยนะคะ
อ้าวทำไมยก
แรงไหมล่ะ
แต่ตอนนี้ปวดเข่าพี่แอนนาทำไง
อ่ะช่วงนี้สำหรับใครปวดเข่าข้อเข่าเสื่อมมีปัญหาเรื่องข้อเข่า
อ่ะ
เวลาเดินแล้วกระดูกมันลั่นกระดูกมันดังวันนี้เรามีคนที่บอกได้เลยว่าเจอปัญหานี้แล้วก็แก้ไขอย่างตรงจุดนะฮะวันนี้เราอยู่กับคุณส้มปริยนันท์ค่ะสวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ส้มครับ
โอ้โห คือต้องเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ สมัยก่อนเนี่ยทำงานนะคะ ใส่ส้นสูง ห้า นิ้วค่ะพี่อนาพี่ปอขา
ค่ะ
อืม
ส้นแหลมด้วยนะ
ครับ
ทำงานสู้ตาย สิบ กว่าปีแล้วก็ทำงานแบบพี่ๆนั่นแหละค่ะ แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมด้วยความที่โชคร้ายค่ะ พี่ปอคือเกิดอุบัติเหตุ
แต่พี่ส้มยังดูสาวอยู่เลยนะ
ยังดูเด็กอยู่เลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
มีปัญหาเรื่องเข่าแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนโชคร้ายก็คือเกิดอุบัติเหตุสองครั้งปี
ค่ะ
หกสามเนี่ยใส่เฝือกทางด้านซ้ายเดี๋ยวมีภาพให้ดู
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปี หกสี่ นะคะ ใส่เฝือกทางด้านขวาแต่ว่าอันนั้นเนี่ยกระดูกหักพี่
อืม
แล้วก็คือนอนไม่ได้ทรมานมันจีจีตลอดใครที่เคยล้มเกิดอุบัติเหตุจะรู้เลยว่ามันค่อนข้างทรมานมากๆทีนี้โอเค
ค่ะ
เราก็เข้าสู่กระบวนการในการรักษานี่เห็นเฝือกแล้วสะเทือนใจมาก คือไม่อยากใส่อีกแล้วอะค่ะคุณผู้
อืม ครับ
ทรมานเนาะมันคันมันอึดอัด
ชมคุณหมอก็บอกว่า มันอึดอัดแล้วมันทรมานจริงค่ะคุณผู้ชมมันจะจี๊ดจี๊ดคือร้องไห้ตลอดนะคะจนกว่าที่จะดีขึ้นนะคะแต่ทีนี้
ค่ะ
อืม
โอเควันนี้ดีขึ้นก็เลยมาพูดได้
ครับ
เข้าสู่กระบวนการในการรักษาคุณหมอก็บอกต้องเอ็กซเรย์นะต้องทานยาแต่ส้มแพ้ยา
อืม
ค่ะ
อ้าว
แพ้ทุกชนิดที่คุณหมอให้เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรคุณหมอบอกว่าเลิกกินยาแต่ต้องหาตัวที่ทำให้ส้มเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้ไวเราก็อย่างหนึ่งว่าเราต้องกลับมาเดินได้อะไรบ้างที่จะช่วยในการบำรุงพวกข้อแล้วก็กระดูก
อย่างนี้ทำไงอะครับ อืม
อ๋ออันนี้สำคัญนะ
กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ย คอลลาเจนหรือเปล่าหรือว่าเป็นงาดำหรือเปล่าแต่ว่าอย่างคอลลาเจนพูดตรงๆว่ามันทานยากส่วนใหญ่ที่เจอก็คือคาว
อืม
บางคนแพ้
มีน้ำตาลแล้วก็แป้งด้วย
อ่า
อืม
ส่วนตัวคือคิดว่าน่าจะเป็นงาดำที่ลงตัวมากกว่า
อ่าเพราะ
นะคะ
งาดำก็โอเค
มีแคลแคลเซียม
คือ
เลย
เยอะเนาะงาดำ
งาดำเนี่ยนะคะคุณผู้ชมถ้าเราทานเป็นประจำเนี่ยจะมีส่วนช่วยในการบำรุงข้อแล้วก็กระดูกค่ะซึ่งมีแคลเซียมมากกว่านมวัวทั่วไปถึงแปดเท่า
ค่ะ
อืม
อันนี้ตรงจุดกับส้มมากกว่าแล้วส้มเนี่ยอยากฟื้นตัวไว
ค่ะ
ครับ
อยากกลับมาเดินได้เหมือนเดิมซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่าโชคดีค่ะคือพี่ที่ อาร์ เอส มอ เขาก็แนะนำว่าเฮ้ยถ้าอยากทานงาดำเนี่ยมีตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ไวตาเนเจอร์พลัสน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้ม่อนนะคะเป็นใช่เป็นสินค้าคุณภาพของ
อันนี้ดังมาก
อาร์ เอส มอ
ค่ะ
อืม
แล้วจะบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะไวตางาดำเนี่ยทีมวิจัยของเขาระดับโลกเลยนะคะมีการคิดค้นพัฒนาวิจัยที่ต้องบอกว่าทุกขั้นตอนเขาแบบคือพรีเมียมมากๆค่ะคุณผู้ชม
ใช่
ค่ะ
ที่สำคัญอยากคุณผู้ชมได้ดูแบบนี้นะคะอันนี้ค่ะคือหนึ่งเม็ด
อืม
softgel ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
โอ้ย
ทาน
ทาน
ใช้
ง่าย
ง่าย
เทคโนโลยีในการสกัดเย็นแบบเข้มข้นเลยค่ะและคงคุณค่าสารสกัดเอาไว้อย่างครบถ้วนเลยนะคะเชื่อไหมว่าหนึ่ง
ค่ะ
softgel เล็กๆแบบนี้ที่ทานง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เทียบเท่ากับการทานงาดำสดๆถึงสามกิโล
คือมันสกัดมาเป็นงะมันมันเป็นแบบโอ้
โอ้โฮ
ใช่แล้วที่สำคัญถ้าคุณต้องทานแบบทั่วไปคือคุณต้องทานน้ำมันงาดำเนี่ยถึงหกเม็ดคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่เอาอยากจะเล่าแบบนี้ว่าส่วนตัวเนี่ยนะคะเวลาทานเนี่ยคุณผู้ชมโอ้
โหสกัดเย็นด้วย ค่ะ
ครับ
โหแบบรู้สึก happy มากประมาณสองอาทิตย์นะ
อืม
ค่ะ
ก็ถอดเฝือกแล้วค่ะพี่ๆแล้วก็กลับมาเดินได้เหมือนเดิมคุณขาดิฉันใส่ส้นสูงได้เหมือนเดิมค่ะสองนิ้วขึ้นไปเดินสู้ตายเหมือนเดิม
อาเห็นผลเร็วเนาะ อืม
อ่าคือแสดง
เออตอนนี้ไม่ไม่กังวล
happy
ว่ามันช่วยได้เลยจริง
แล้ว
ใช่ค่ะคือจริงๆแล้ววันนี้พอเรารู้สึกว่าเราเดินได้ happy พวกการปวด ข้อปวดเข่าปวดกระดูกเส้นเอ็นต่างๆมันหายใช่ไหมก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนของคนที่เคยเกิดเกิดอุบัติเหตุนะคะเล่าแบบนี้เลยแล้วก็อยากจะบอกโปรโมชั่น
ค่ะ ค่ะ
อา
อยากได้
นะคะ
ขอแรง
โปรแล้วเพราะว่าได้ยินแบบนี้แล้วแอนนาเนี่ยบอกเลยว่าแอนนาอยากได้มากเพราะตัวนี้ทานดีมากทุกคนพูดทุกคนการันตี
ใช่ อืม ใช่
ขอโปรแรงๆหน่อยค่ะ
ค่ะส้มกินแล้วแล้วที่บ้านพอพอกินดีใช่ไหมทีนี้ทางบ้านกินหมดเลยค่ะอ่ะวันนี้โปรโมชั่นนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ค่ะไวตาเนเจอร์พลัสน้ำมันงาดำผสมน้ำมันงาขี้มอนนะคะซื้อสองกระปุกแถมฟรีอีกหนึ่งกระปุกปกติเนี่ย
อืม ครับ
สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาทวันนี้ราคานี้ราคาเดียวได้สามกระปุกนะเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับ
บาท เก้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
บาทแบงค์พันมีตังทอนนะคะแต่ว่าขอจำกัดเพราะตอนนี้เชื่อว่าสายต้องโทรเข้ามาแล้วให้เฉพาะแค่สามร้อยเซตเท่านั้นโทรมาเลยตอนนี้ค่ะ
ครับ
อาร์ เอส ม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะย้ำ อาร์ เอส ม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง ค่ะส่งฟรีถึงหน้าบ้านแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วย
ใช่ค่ะสำหรับใครยังไม่โทรนะรีบ
เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะ
อือฮึ
โทรเลยเพราะว่าแอนนาเองเคยสั่ง อาร์ เอส Mall
ค่ะ
บริการดีมากโทรไปปุ๊บนะมีคนรับแล้วก็เราก็สั่งได้เลยแล้วเขาจะอธิบายรายละเอียด
ใช่
แล้วคือเป็นสูตรธรรมชาติด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
ค่ะ
สารสกัดทั้งหมดธรรมชาติหมด
ค่ะ
แล้ววิธีทานยังไงบ้างครับ
ค่ะ วิธีทานก็คือวันละหนึ่งเม็ดเท่านั้นนะคะหลังอาหารมื้อไหนก็ได้เป็นเม็ดแบบ
อืม
softgel ทานง่ายย่อยง่ายค่ะคุณผู้ชมก็คือเหมาะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเรากินอะไรแล้วแบบมันไม่ค่อยดูดซึมอันนี้เป็น
จริง
softgel จากพืชนะคะคุณผู้ชมคือ
ครับ
ค่ะ
ปลอดภัยแน่นอนใครที่มีโรคประจำตัวคุณสามารถทานได้เลยค่ะย่อยง่ายเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่แบบโอ๊ยร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงทาน
ค่ะ
ครับ
มังทานเจนะคะเพราะฉะนั้นค่ะเล่าให้ฟังเลยส่วนผสมหลักๆค่ะคุณผู้ชมก็จะมีทั้งน้ำมันงาขี้มอนนะคะแล้วก็มีน้ำมันสาหร่ายด้วยนะคะรวมถึงน้ำมันงาดำทั้งหมดนี้ก็จะมีส่วนช่วยย้ำอีกรอบเรื่องของกระดูกเส้นเอ็นข้อต่อนะคะปวดข้อ
ก็ได้เหมือนกันเนาะ อา
ค่ะ
ปวดเข่าช่วยหมดเลยค่ะ